สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า ลุ้นลาวพัฒนาของวันที่ 11 เนาะจ้ะ ของวันที่ 9 เพิ่นออก 457 บน 54 ล่างว่าซั่นพี่น้อง ของแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออก 457 กับ 54 เนาะจ้ะเนาะ 5 กับ 4 4 กับ 5 ก็อยู่หลักเดียวกันล่ะจ้ะ เลขออกแบบนี้ เลขแม่มิลาบ่เข้าจ้ะ สูตรคำนวณหลุดไปจ้ะ ของวันที่ 9 เนาะจ้ะเนาะ เฮาลุ้นต่อของวันที่ 11 จ้ะ 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 11 เดือน 12 สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 2 ได้ 8 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 4 5 6 สูตรคำนวณล่าง หลัก 10 ได้ 2 ได้ 5 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 จับคู่จ้ะ แม่มิลาจะจับคู่ 24 26 ลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ 84 85 เอา 84 เอา 96 ตัวนี้ก็มาดีเด้อพี่น้อง 9 กับ 6 นี่ สำหรับไปทั้งฮานอยทั้งลาวสตาร์เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ลาวพัฒนา ตัวนี้เข้ามักเข้าดี 20 จ้ะ สูตรคำนวณล่างหลัก 10 หลักหน่วย 21 51 90 จัดตัวแม่มิลาชอบไว้จะวิ่งรูดบนและล่าง ถ้ามื้อนี้บ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ของวันที่ 11 ของลาวพัฒนา ถ้ามื้อนี้บ่เข้า แม่มิลาสิเอาสูตรคำนวณ สูตรบวกลบนะจ๊ะเนาะ สูตรพลังบวกและลบเข้าดี เข้าลาวสตาร์ก็เข้าดีเด้อพี่น้อง อันนี้วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดอยู่ที่ 2 ชนกันอยู่แบบนี้ สิมาบ่พี่น้อง 2 หลัก 10 2 หลักหน่วย อันนี้ 2 หลัก 10 จัด 5 เนาะพี่น้องเนาะ 5 หลัก 10 5 หลักหน่วย 2 กับ 5 วิ่งรูดที่ 2 กับ 5 ลุ้นเบิ่งจ้ะ เอาประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ 2 ทุ่มครึ่งของวันพุธที่ 11 จ้ะ พี่น้องชมลาวพัฒนา ชมลาวสตาร์ พี่น้องเข้าไปชมลาวสตาร์เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออกบ่าย 3 45 นาที สำหรับลาวสตาร์และฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าทุกวันปังทุกมื้อแม่นฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินขนมทุกวันฮานอย ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ รวย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า